สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะทุกคนจะช่วยให้ผิวของเราฉ่ำ glow นะคะช่วยให้ผิวของเราขาวอย่างไวเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กาแฟนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะเราจะใช้ครีมนีเวียนะคะในส่วนของนีเวียก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ครีมนีเวียอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคน2ตัวนี้ให้เขาเข้ากันนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะคนใจเย็นๆนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราคนผสมกันได้ประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะมาเติมเบบี้ออยจอนสันนะคะในส่วนของเบบี้ออยจอนสันก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะเติมเบบี้ออยจอนสันลงไป1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะ3ตัวนี้นะคะ ค่อยๆคนนะคะคนให้เขาเป็นเนื้อครีมเนื้อเหลวเลยนะคะถ้าเขาข้นเราเติมเบบี้ออยจอนสันลงไปได้อีกเลยนะคะ ถ้าข้นแบบนี้เติมลงไปได้อีกนะคะนี่เลยนะคะทุกคนให้เราผสมออกมาได้ประมาณนี้นะคะเราไม่ต้องทำเยอะนะคะเราทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะเอาพอประมาณนี้นะคะนี่เลยนะคะทุกคน ให้เราใช้มือแบบนี้นะคะสูตรนี้ใช้แปรงไม่เหมาะนะคะคือมือกับช้อนอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเขาเป็นครีมนีเวียนะคะ ให้เราพอกหนาๆเลยนะคะทุกคนพอกแล้วก็ให้เรามือเราเกลี่ยแบบนี้นะคะให้เรานวดนวดแบบนี้นะคะเดี๋ยวนีเวียเขาก็จะซึมเข้าไปในผิวของเรานะคะ นี่เลยนะคะพอตั้งแต่เราพอกแบบนี้นะคะเขาก็จะซึมเข้าไปในเนื้อของเราแบบนี้เลยนะคะหน้าของเราเนี่ยก็จะฉ่ำ glow แบบนี้เลยนะคะให้เราพอกแบบนี้ให้นวดๆขัดๆวนๆแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ